ก็มีการตั้งในเรื่องของตู้แบ่งปันกันนะครับที่จังหวัดลำพูนเองก็มีการส่งต่อความสุขส่งต่อตู้แบ่งปันปันความสุขนะครับแบ่งปันน้ำใจให้กันช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในช่วงนี้ครับ ตู้แบ่งปันความสุขตั้งอยู่ที่บริเวณหน้ารั้วจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับเป็นตู้ที่ใส่เครื่องบริโภคก็อย่างเช่นไข่ไก่เครื่องดื่ม อาหารกระป๋องน้ำดื่มผลไม้ซึ่งมอบให้กับผู้ที่ต้องการนำไปรับประทานและมีไว้เพื่อผู้ใจบุญที่ต้องการแบ่งปันมาเติมสิ่งของเช่นกัน โดยนายพงษ์รัตน์พิลมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนได้มีการจัดตั้งขึ้นในแนวคิดที่ว่าอยู่ลำพูนไม่อยู่ลำพังแบ่งปันน้ำใจกันซึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนก็จะมีตู้กับข้าวปันสุขที่ภาคประชาชนได้นำมาติดตั้งเอาไว้อยู่หลายจุดนะครับมีผู้ใจบุญมาร่วมบริจาคจำนวนมากโดยขอให้หยิบไปแต่พอดีและเผื่อแผ่คนข้างหลังด้วยบางคนก็เอามะม่วงพันธุ์เขียวเสวยมาแลก มะม่วงพันธุ์ อาร์ ทู อี ทู นะครับถือว่าแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันให้ความสุขคืนกลับมาสู่สังคมเรานั่นเองนะครับ ที่จัง